สวัสดีครับ วันนี้เจอกับน้องเบียร์สี่คูณสี่อีกแล้วนะครับ วันนี้ผมมีรถเข้าใหม่มานำเสนออีกแล้วนะครับ วันนี้มี Triton นะครับ สองจุดสี่ จี แอล นะครับ โฟร์วิน นะครับ ปี ยี่สิบสอง นะครับ คันนี้ เหมือนเดิมครับ แต่งหล่อเหมือนเดิมครับตอนนี้นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตพาดูรอบคันแล้วก็ อธิบายเกี่ยวกับตัวรถให้ฟังนะครับ ตัวนี้เป็นปี ยี่สิบสอง นะครับ เป็นรถป้ายกรุงเทพนะครับ รถคันนี้ไม่ได้ลุยนะครับ สวยเดิมเลยครับ รถมีเก็บสีแค่ฝาท้ายมาชิ้นเดียวนะครับ อย่างอื่นไม่มีเลยครับผม สวยๆเลย แม็กใหม่ ยางใหม่นะครับ กันชนท้ายใหม่ บันไดข้างใหม่ ซุ้มล้อใหม่นะครับ คันนี้ผมแต่งให้หล่อๆเลยครับ ตอนนี้รถโฟร์วินจะแพงนิดนึงนะครับ แต่ว่าผมก็ของผมก็ยังคุยกันได้เรื่องราคานะครับ ต่อรองกันได้นะครับ อย่าต่อจนผมขาดทุนผมขายหมดแล้วครับนะครับอ่ะดูนะครับ คันนี้ปี ยี่สิบสอง นะครับ ไม่ประมาณ สามหมื่นเก้าพัน นะครับ รถโฟร์วินถ้าไม่ สามหมื่น กว่านี้ลูกค้าสันนิษฐานได้เลยครับ ไม่ใช่รถที่แบบเข้าสวนเข้าไร่แน่นอนนะครับ เป็นรถที่วิ่งธรรมดาทั่วไปนะครับ ท้องถนนธรรมดานี่ ดูช่วงล่างนะครับนะช่วงล่างสวยๆ เห็นไหมครับ อ่า ดูครับ ช่วงล่างนี่ล้อ ล้อนี่เป็นกระทะออฟโรดนะครับ แล้วก็ยางโอตานี่ขอบ สิบหก นะครับกระทะนี่ผมน่าจะใส่แทบทุกคันแล้วครับ เพราะผมดูแล้วลูกค้าที่ออกไปเขาบอกว่าทนมากนะครับ แล้วก็ใช้งานดีกว่าแม็กนะครับ แม็กมันได้ความสวยงามครับ ถ้าพูดถึงความคงทนมันมันสู้ตัวกระทะออฟโรดไม่ได้นะครับ ตัวนี้เป็นยางโอตานิขอบ สิบหก นะ ยางเป็นออฟโรดนะครับนี่บันไดข้างนะครับ ใส่มาให้เรียบร้อยแล้วครับ อันนี้เบิกใหม่หมดเลยนะครับ อ่ะ มาลองดูภายในกันนิดนึงนะครับ ภายในก็นี่ครับ รถใหม่ สามหมื่นเก้าพัน กว่ากิโลนะครับ คันนี้ของเหลวอะไรผมเปลี่ยนให้หมดเรียบร้อยแล้วครับ เกียร์โฟร์วินนะครับ ดูข้างหลังสะอาดสะอ้านนะครับ เครื่องมือครบนะครับ อ่า เดี๋ยวดูพวกน็อตพวกประตูกันนะครับน็อตไม่มีขยับนะครับนะครับดูน็อตประตูนะครับ เดิมๆนะครับ ใครที่หาไทรทันอยู่นะครับ ก็ลองทักหรือโทรมาสอบถามน้องเบียร์ได้นะครับ เบอร์ ศูนย์ แปด ห้า สอง สาม เจ็ด สี่ เก้า สี่ สอง นะครับ มีบริการไฟแนนซ์เซ็นทั่วประเทศนะครับ คันนี้จัดเต็มผ่อนอยู่ประมาณ แปดพันเก้าร้อย ครับ ของแต่งครบทุกอย่างนะครับ แต่ถ้าลูกค้าดาวหน่อย ค่างวดก็จะถูกลงนะครับ คันนี้มีมีเจาะกระบะมานะครับ นี่ครับดูช่วงล่างครับ สวยๆเลยเห็นไหมครับ เลขธงเลขถัง นะ สวยๆซุ้มล้อคือใส่ใหม่นะครับ นี่ครับ กันชนท้ายก็ใส่ใหม่หมดนะครับดูช่วงล่าง นะครับ เห็นไหม รถมันสวย ไม่ได้ติดลุย นะครับ เอ่อไททันส่วนมากนะครับ จะเป็นสายบรรทุกปาล์ม นะครับผมขายไปกระบี่ชุมพรค่อนข้างเยอะมากตรังนะฮะหลักๆนี่นะครับก็บอกว่ามันแข็งแล้วมันแรงด้วยนะครับ พวกแรงบิดแรงม้ามันได้นะครับ torque มันได้นะครับดูรถสวยๆนะครับ เดี๋ยวผมดูให้ดูเม็ดอาร์คนิดนึงนะครับ นี่เห็นไหมครับ อาร์คเดิมๆโรงงานนะครับ ดูน็อตแก้มนะครับ ดูน็อตประตูนะครับ อ่า สวยๆเลยครับคันนี้ใครหาอยู่นะครับผมขายแค่ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับราคาคุยกันได้นะครับ ต่อรองกันได้นะครับ มันมันยังปีใหม่ครับรถปียี่สิบสองเลยนะสวยๆเลย นะครับดู พวกเป็นอาร์คพวกอะไรเดิมๆหมดเลยครับคันนี้ใครหาอยู่ไม่ผิดหวังแน่นอนครับรถสวยๆของผมผมคัดเองทุกคันนะครับรถผมดูผมไปซื้อผมคัดเอง รถลุยรถชนหนักจมน้ำ นะครับพลิกคว่ำมาผมไม่เอานะครับ ลูกค้าที่เป็น เอฟ ซี ผมเขารู้อยู่แล้วครับ ไม่ใช่ว่าผมขายถูกแล้วรถจะชนมานะครับบางคนลูกค้าคิดว่ารถชนมาหรืออะไรหรือเปล่าทำไมขายถูก รถเข้าสวนเข้าไร่นะครับจะเอาอะไรแพงๆนะครับดูน็อตนะครับ ไม่ขยับนะครับ ดูคานหน้าก็ผมรายงานตรงทุกจุดนะครับ ลูกค้าสบายใจได้เลยนะครับรายรายงานตรงหมดไม่มีหมกเม็ดนะครับ เห็นไหมครับ น็อตไม่มีขยับเครื่องสวยๆแห้งๆเลยครับนี่ นะครับ สวยๆนะครับ นี่นะครับเดี๋ยวไปลองพวกเกียร์โฟร์พวกอะไรให้ดูนะครับ สนใจก็มาดูมาทดลองขับได้นะครับผมอยู่รามคำแหงหนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดทับหนึ่งนะครับ เลยมาประมาณสองร้อยเมตรซ้ายมือนะครับ มาดูมาคุยกันได้มีหลายคันให้เลือกนะครับไททันมีอยู่ประมาณสามคันนะครับอีซูซุโตโยต้ามีหมดเลยครับ นี่นะครับ เกียร์โฟก็หมุนได้เลยนะครับนี่ ก็เข้าเกียร์เลยครับ ขยับให้เขานิดนึงเห็นไหมครับ เกียร์เข้าสนิทแล้ว พวกนี้มันไททันพวก โตโยต้าอีซูซุพวกเนี้ยเกียร์มันเสถียรอยู่แล้วครับอ่ะ four low นะครับ four low ก็เหยียบคลัตช์ไว้เกียร์อยู่เกียร์ว่างนะครับกดแล้วก็หมุนได้เลย อ่า four low ขึ้นนะครับระบบกันลื่นก็ปิดทันทีนะเห็นไหม ระบบ four ก็ เข้าก็ชากกระชากเลยครับนี่ นะครับ ปลดก็หมุนได้เลยกดแล้วก็หมุน อ่าเรียบร้อยครับ ต้องขยับให้เขาปลดนิดนึงนะครับ สวยๆนะครับคันนี้นะครับ นี่ เอาไปคือใช้ได้เลยไม่ต้องไปแต่งอะไรแล้วครับผมใส่ให้หมดทุกอย่างแล้วครับ นะยางซุ้มล้อนะครับบันได นะครับของเหลวเปลี่ยนแล้ว รถสวยๆนะครับ รถไม่ได้ลุยด้วยคันนี้นะครับ หล่อเลยครับ นี่ นะครับประวัติดีจัดเต็มได้เลยนะครับผ่อนอยู่ประมาณ แปดพันเก้าร้อย บาทนะครับ นี่ นะครับสายบรรทุกปาล์มเข้าไร่เข้าสวนบรรทุกทุเรียนนะครับชุมพรก็ขายไปหลายคันมากนะครับ มีบริการไฟแนนซ์เซ็นทั่วประเทศนะครับนี่ สวยๆเลยครับรถ นะครับสนใจก็โทรหาน้องเบียร์ได้นะครับเบอร์ ศูนย์ แปด ห้า สอง สาม เจ็ด สี่ เก้า สี่ สอง นะครับ ยังไง ถ้าสนใจก็มาดูได้นะครับรามคำแหง หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดทับหนึ่ง นะครับ ยังไงขอบพระคุณมากนะครับที่เข้ามารับชมนะครับเบอร์น้องเบียร์ก็ ศูนย์ แปด ห้า สอง สาม เจ็ด สี่ เก้า สี่ สอง นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ